เพราะไฮไลท์อยู่ช่วงสุดท้ายที่ทอฝันตีความคราวที่แล้วก็ตีความเข้านะครับ
ใช่ค่ะ
4114นะครับก็คราวนี้นะครับเราก็ขอน้องเพชรจ้าขอตรงๆเลย
งวดเนี้ย ทอฝันมั่นใจ
ครับ
นะว่าจะเขียนเข้าอีกนะคะ
ครับ ดังนั้นอย่าพลาดนะครับไฮไลท์อยู่ตอนสุดท้ายนะครับตอนนี้ ก็เริ่มนะครับเริ่มนะครับเริ่ม ขอพรน้องเพชรจ้านะเพชรจ้าตรงๆไม่ได้เลยนะลูกนะ
ให้ทุกคนได้รางวัลปีใหม่ด้วยนะคะเป็นของขวัญปีใหม่นะบนล่างเลยนะคะ
ลูกนะให้ทุกคนถูกบนล่างเลยนะลูกนะ
ให้พี่ทอฝันเขียนเข้าบนล่างเลยนะคะลูกนะถ้าพี่เดหมุนแม่นๆออกมาเป็นปิงปองตรงๆเลยนะไม่ต้องตีความอะไรเลยนะออกมาแม่นๆนะคะ
เพชรจ้า เมื่อวันที่30ธันวาคม2565นี้นะลูกนะปีใหม่ที่จะถึงนี้นะลูกนะ ตรงๆนะลูกนะ ขอทุกคนแม่นๆเป็นของขวัญปีใหม่ต้อนรับปีใหม่นะลูกนะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ให้กับทุกคนนะลูกนะ คนแม่นๆนะน้องเพชรจ้านะ ที่30นี้นะลูกสู้ๆตรงๆมานะลูกนะขอตรงๆเลยนะลูกนะ
ใจพี่เดหมุนมาตรงๆเลยนะคะออกมาแล้วค่ะลูกแรก อันนี้คืองวดที่84ค่ะ วันที่30นะลูกแรกออกมาแล้วค่ะกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ
ครับ แล้วก็แชร์กันด้วยนะครับใครที่เห็น เพจนี้นะครับเห็นคลิปนี้นะครับตอนนี้เนี่ยเรากำลัง หมุนปิงปองเพชรก้านะครับเรากำลังหมุนปิงปองเพชรก้านะครับประจำงวดที่30ธันวาคมนะครับประจำงวดที่30ธันวาคมนะครับก็เป็นครั้งที่84แล้วนะครับที่เราได้ให้โชคลาภผู้คนมานะครับที่เราได้ให้โชคลาภผู้คนมานะครับก็ นะครับใครชอบเลขอะไรนะครับนี่เป็นลูกแรกนะครับใครเห็นลูกแรกแล้วนะครับและเห็นลูกที่2แล้วอย่าเพิ่งออกนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเดี๋ยวทอฝันน่ะจะตีความให้นะครับเพราะคราวที่แล้วทอฝันตีความได้4114นะครับก็ออกของตัวล่างเลยนะครับผมและครั้งนี้เนี่ย เราก็ปรารถนาให้น้องเพชรจ้าให้เราทั้งบนและล่างนะครับผมเอาละใครอยากเห็นแล้วนะครับขอหัวใจหน่อยครับผมขอหัวใจหน่อยครับ ขอหัวใจหน่อยครับผม
มาลูกแรกเฉลยเลยค่ะ
มานะครับลูกแรกนะครับ
เลข5อีกแล้วครั้งที่แล้วหมุนเลขแรกก็เป็นเลข5ใช่ไหมล่ะจะไม่มาเป็น 5 1
ใช่ครับใช่นะแล้วนะครับ
ลูกแรกได้5นะคะ5 1 2นะคะมาลูกต่อไปเดี๋ยวเราคนแน่นๆก่อน
ครับผม ครับผมพร้อมหรือยังครับพร้อมแล้วขอหัวใจหน่อยครับผมขอหัวใจหน่อยครับผม
พวกเราพร้อมจะรวยกันหรือยังพร้อมหรือยัง
พร้อมหรือยัง
อ้าวหมุนหมุนหมุนให้เพชรกล้านำโชคเรา
หมุนหมุนหมุนให้การนำโชคเรา
รวยรวยรวยเราจะรวยไปด้วยกันให้มีแต่โชคดี
รวยรวยรวยเราจะรวยไปด้วยกัน ให้มีแต่โชคดี
ทุกเลขหลายๆใบ
เลขหลายๆใบ
กับเพจการเด็กชายนำโชค
เพชรการเด็กชายนำโชคให้ปังทุกงวดเลย
ให้ปังทุกงวดเล ยหมุนเลยค่ะ
จ้า ได้เลข5แล้วลูกนะ30ธันวาคม2565นี้ งวดสุดท้ายของปีนี้นะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภนะเพชรจ้า ขอให้ทุกคนรับโชครับลาภนะลูกนะ
ลูกที่สองออกมาเลยค่ะเพชรจ้า
ครั้งที่สองเลยลูกนะขอให้แม่ๆเลยนะลูกนะ
มาแล้วค่ะออกมาอย่างง่ายดาย
ขนลุก อยากจะบอกว่าผมขนลุกมากในระหว่างที่ผม
ยังไม่เห็นใช่ไหม
หมุนเนี่ยมันเหมือนมีแรงส่งมือผม เดี๋ยวผมขอเล่าอะไรสักพักก่อนนะครับเหมือนระหว่างที่ผมหมุนเนี่ย ใครชอบผมคิดไปเองก็ได้
ไม่ได้เห็นยัง
ยังไม่เห็น ยังไม่เห็นเลย ยังไม่เห็นเลย ระหว่างที่ผมหมุนเนี่ย เหมือนมี
เราต่อค่ะเดี๋ยวเราฝันไปดู
เหมือนอย่างเงี้ยเหมือน แรงที่ส่งมือผมไปเนี่ยมันไม่ใช่แรงผมเหมือนเป็นแรงลมอะไรสักอย่างที่มันผลักมือผมไปแบบเนี้ย อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับใครจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้แต่ว่า ผมรู้สึกว่าทำไมครั้งนี้มือเราไปเร็วจังมือเราไปไวจัง มือเราหมุนไปแบบเนี้ย ไปไวไปไวแล้วแบบ เหมือนมีเสียงมาสั่ง บอกให้หยุดผมก็หยุดเลยแล้วก็ออกมาเลย สังเกตไหมลูกแรกอะหมุนประมาณสัก5 รอบกว่าจะออก4 หรือ 5 รอบเนี่ยกว่าจะออกแต่เนี้ย เหมือนแรงลมผลักกับมือผมอะผลักไปแบบเนี้ย ผลักไปแบบเนี้ยแล้วก็บอกแล้วเหมือนบอกมีเสียงบอกให้หยุดแล้วผมก็หมุนออกมาเลยครั้งเดียวก็ออกมาเลยนะครับ ก็ฝันเห็นแล้วนะครับเห็นแล้วนะครับแต่ผมยังไม่เห็นอ่ะใครอยากเห็นบ้างนะครับใครอยากเห็นบ้าง ใครอยากเห็นบ้างขอหัวใจหน่อยครับซึ่ง ผมหวังใจนะครับผมหวังใจว่า
วันนี้อาจจะต้องกรีดแล้วล่ะ
งวดนี้เนี่ย เลขน่าจะไม่เยอะนะครับแล้วก็ เพชรกล้าอยากได้ทั้งบนและล่างเลยเพื่อเป็นของขวัญให้กับทุกๆคนนะครับ กรี๊ดส่งท้ายปีนะครับต้อนรับปีใหม่นะอ่ะเดี๋ยวมาดูปิงปองนะใครอยากเห็นนะครับใครอยากเห็นสวัสดีทั้ง 2,000 ท่านนะครับสวัสดีเกือบ 2,000 ท่านนะครับ ใครอยากเห็นขอหัวใจหน่อยครับผมใครอยากเห็นขอหัวใจหน่อยครับ
ไม่รู้นะ ไม่รู้จะเขียนอะไรเดี๋ยวให้ดูเลขต่างๆก่อนนะคะ
นะเห็นแล้วอย่าเพิ่งออกนะครับ
ดูงวดที่ห้างวดที่ห้าค่ะทุกคนค่ะ
เห็นแล้วอย่าเพิ่งออกนะครับเห็นแล้วอย่าเพิ่งออกนะ
งวดที่ห้าทำไมต้องให้ดูงวดที่ห้าด้วย
เห็นแล้วอย่าเพิ่งออกนะครับ
เพราะว่าปิงปองของเราเป็นเลขห้าค่ะ
เห็นแล้วอย่าเพิ่งออกนะครับ
งวดที่ห้าออก58ปิงปองเป็น58 แล้วออกล่าง58 เลยค่ะ
เพราะว่าอะไรเพราะว่า อยู่ที่ทอฝันตีความนะครับอยู่ที่ทอฝันตีความคราวที่แล้วตีความ
ข้างบนออก 006 ค่ะ ไม่ใช่เจมบอลนะ 007 006 หรือ 009 หรือ 09 90 06 60 ติดศูนย์ไว้ด้วยเพราะว่าศูนย์มาทั้งปีงวดนี้นะคะ
หมุนได้ 51 ก็จริงนะครับแต่ว่า ทอฝันไปดูงวดที่15 นะครับก็จะเป็น 4114 นะครับก็ออก14 ล่างนะครับ 2ตัวล่างนะ
ทำไมต้องให้ดูงวดที่ 5ด้วยคะโชว์ปิงปองอีกรอบนึง เพราะว่าปิงปองเป็นเลข5ค่ะ ก็เลยให้ดูงวดที่5 ปิงปองมีลูกเดียวค่ะหมุนครั้งที่ 1ได้เลข 5 หมุนครั้งที่2 ได้เลข5มีโชว์
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะ ตื่นเต้นนะตื่นเต้นตื่นเต้น เต้น
ลูกเดียวค่ะก็เป็น 5885 ค่ะ
เอาล่ะอย่าเพิ่งออกนะครับเพราะอยู่ที่ทอฝันตีความนะ
5885ค่ะ
ลูกที่สองครับ
นะตามนี้เลย ใครเล่น3ตัวก็ตัว G ตีความเป็นอะไรเป็น0ก็ได้เนาะเป็น058ก็ได้นะคะ ก็ใส่0ไปตัวหนึ่งนะ058นะคะแต่มันเคยออกบนไปเลยเนาะ085 058ไม่กี่งวดเองงวดก่อนเอง 805งวดที่แล้วปะ
ใช่ 805ออกไปแล้วออกงวดเมื่อวันซืนนี้งวดที่1 ธันวา
อันนี้คืองวดที่5 capture หน้าจอไว้นะคะอ่ะมาดูงวดที่55ค่ะ ทำไมต้องให้ดูงวดที่55ด้วยมาดูนี่ อันนี้คือเราต้องให้ดูงวดที่55ด้วยนะคะ งวดที่22จะต้องดูด้วยไหมนะแป๊บหนึ่งนะคะไม่น่าจะต้องดูนะ
ไม่ต้องหรอกเอา55นั่นแหละ เพราะว่าตรงกับปิงปองเลย
นะคะ ไม่น่ามา งวดที่55ค่ะ ดูงวดที่55ค่ะทุกคนค่ะแป๊บหนึ่ง ทอฝันมั่นใจว่าจะต้องอยู่ในที่ทอฝันเขียนแน่นอนอ่ะงวดที่55ค่ะ บนออก72ล่างออก38ซึ่งออกบ่อยมาก นะ3883บนออก72นะคะแล้วปิงปองเป็น83ปิงปองเป็น83นะในงวดนั้นนะปิงปองเป็น83ออก38ตรงไหมล่ะนี่คืองวดที่55ค่ะ แล้วลูกนี้เป็นปิงปองเป็น44ด้วยนะคะ งวดที่84มันจะมี44ไหมล่ะ ไม่แน่นะเลข4อาจจะมาเป็น44หรือเปล่าเดี๋ยวเขียนไว้หน่อยก็ได้เนาะ44ออกยากหรือออกง่าย ยากนะคะ44อ่ะ ไม่เขียนแล้วกันนะ44จอกไหมเนาะ44ทุกคน ปิงปองจอก44หรองวดที่55 38 83น่าสนใจมากกว่า
เป็นไปได้
อ๋อ
เขียนไว้หน่อยเขียนกันไว้หน่อยเนาะเขียนกันไว้หน่อยเนาะ เขียนกันไว้หน่อย
เพราะว่าปิงปองงวดที่55เป็น44เลยแล้วทอฝันก็เขียน55แล้วก็44ตรงนี้เลยนะคะแล้วข้างบน7227แล้วก็38นะคะ38หน้าออกนะ จริงว่าเขียนครบหรือเปล่า กลัวเขียนไม่ครบ
นะครับ
กลัวเขียนไม่ครบแล้วเราโชว์ไปแล้วไง อันนี้มียังมีแล้วอันนี้มี อันนี้ไม่มีแล้วอันนี้อยู่ไหนอยู่นี่อันนี้อยู่นี่โอเค
เนาะ ที่เราฝันวงกลมไว้เนี่ยผมชอบนะครับผมชอบเลยเพราะว่า
จริงๆอย่าลืมซื้อนอกวงกลมด้วยนะ
ครับ
ซื้อนอกวงกลมด้วยแต่ว่าอาจจะลงน้ำหนักแบบไม่มาก
ก็เรียกได้ว่าถ้าเราซื้อ lottery ให้ซื้อที่กาดอกจันไว้สัก5 ใบ
อ่ะเยอะๆ
สัก5ใบถ้าเกิดไม่ได้วงกลมไม่ได้กาดอกจันให้ซื้อสัก2ใบ3ใบนะครับผม
หวังว่าพี่จะเขียนเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ
เอาละ มา เห็นอยากเห็นยังมาใกล้ๆเลยครับมา นี่
ปิงปองเป็นเลข55นะ นะคะปิงปองเป็นเลข5 2อัน นะคะเลข5 2ตัวนะคะก็เลยเขียน2552ไปด้วยนะคะพอ2552ก็เป็น55 22แล้วก็งวดที่5ออก58กับ06 09บนนะคะ แล้วก็งวดที่55ปิงปองเป็น83ออก38แล้วบนออก7227นะคะส่วน44เป็นปิงปองงวดที่55ค่ะ นะคะ2629มาจากไหนลืม นะ
ก็เป็น
อ๋องวดที่5 อ่ะ
งวดที่ 5งวดที่ 2อ่ะ
งวดที่2 งวดที่2 2629งวดที่2 งวดที่2 ออก 55แล้วก็29นะคะ05นี่ก็คือมาจากเลข5ตัวเดียว
ที่ ออก 29 ลาก ครับ
นะคะเติม0ไปก็เป็น0550แล้วก็25ก็มาจากนั่นแหละนะคะมาจากในกระดานที่เขียนไขว้กันเป็น55 22ก็เป็น25นะคะตามนี้นะคะหวังว่าจะอยู่ในแผ่นนี้เลยนะคะ
แคปหน้าจอไปนะครับ
1มีคนบอกว่า15หรือเปล่าซื้อเองเลย
ลองดูครับลองดูนะ
ซื้อเองค่ะ
ลองให้เป็นแนวทางนะครับแนวทางนะ
ถ้า คุณจะถูก15ก็ซื้อเลยค่ะ1551แล้วแต่ค่ะทอฝันไม่ได้เขียน นะคะไม่ได้เขียน นะ5ตัวเดียวอาจจะ15ก็ได้เนาะ5ตัวเดียว15ไหมครับมันออก14จอก15ก็ได้นะ
เป็นไปได้
แต่ว่าถ้าทอฝันไม่ได้เขียนถ้าคุณถูกเองก็ถือว่าเป็นดวงของคุณนะคะ
ครับผม
เพราะปิงปองมีแค่เลข5 1ตัวนะคะ หมุน2ครั้งได้เลข5ทั้งคู่เลยนะคะ
เอาละครับแคปหน้าจอไว้นะครับ
แล้วแต่ดวงค่ะ
แคปหน้าจอไว้นะครับอย่าเพิ่งออกนะเดี๋ยวผมจะบอกว่า30ธันวาคมนี้ใส่เสื้อสีอะไรนะครับในการลุ้นนะครับเพื่อเสริมโชคลาภนะครับแล้วก็เรียกทรัพย์นะครับผม
ทอฝันว่า มันขึ้นต้นปีด้วยเลข0ลงท้ายปีมันจะเป็นเลข0อีกไหมถ้าเลข0มี2ตัวค่ะมี0550กับ
0609
0660นะคะ
ครับ
0990นะคะตรงนี้นะคะ แต่ตังหงิดตังหงิดแบบพี่เนงวดเนี้ยจริงๆอ่ะทอฝันชอบเลข2หรือเลข5มากแล้วเราก็หมุนได้
ว่า อันนี้พี่ไม่รู้เลยเนี่ยเพิ่งรู้เลย
ไม่ใช่หมุนได้เลข5กับเลข2พอดีแล้วงวดเนี้ยทอฝันชอบเลข5กับเลข2ยังไง5กับ2มาแน่นอนค่ะแต่ถ้าเกิด5จะมามันจะมาจับคู่กับอะไรถ้า5จะมาจะเป็น55หรือ58หรือเปล่าถ้า2จะมามีหลายตัวหน่อยค่ะคือ2272แล้วก็2629แล้วก็25ค่ะ ทอฝันมั่นใจ พอเป็นงวดที่84 8บวก4ได้12ค่ะ งวดที่แล้วอะงวดที่83 8บวก3ได้
11
เลข1มา
<laughs> คิดง่ายๆเลยนะ
ไม่ใช่โอ้มันเป็นอย่างนี้หลายงวดแล้วเป็นอย่างนี้หลายงวดแล้วนะคะ
อันนี้ไม่ ได้สังเกตเหมือนกันเพิ่งสังเกตเพิ่งคิดตามเนี่ย
นะมันเป็นอย่างนี้หลายงวดแล้วนะคะพอฝันเอามาบวกกัน84 8บวก4ได้12เลข2เด่นค่ะเลข2หรือเลข5เด่นแน่นอนค่ะ นะขอให้มาแล้วเลข6ก็คืออะไร
ครับผม
วันศุกร์ก็คือเลข6 หวยออกวันศุกร์
ครับ ครับ
นะคะก็เป็นไปได้ว่าเลข6หรือเลข9จะมาในนี้ก็จะเป็น2629เลยนะคะ2629ก็เลยดาวไว้นะคะ
แล้วก็เรียกทรัพย์ในวันที่30ธันวาก็คือสีชมพูนะครับสีขาวแล้วก็สีเหลืองอีกลายนึงนะครับสีเสื้อที่จะใส่เพื่อเสริมโชคลาภแล้วก็เรียกทรัพย์ ในวันที่30ธันวาคมนี้ก็คือสีชมพูสีขาวแล้วก็สีเหลืองนะครับผม เนาะบอกแล้วนะครับก็ลองทำตามดูเพราะว่าหลายคนก็ feedback มาว่าทำตามแล้วก็มีโชคมีลาภนะครับ ถูกกรี๊ดนะครับใน วันนั้นจริงๆนะครับตามที่บอกนะครับ
มีบางคนเสนอ02มาอีกอย่าให้มันเยอะไปกว่านี้นะคะ
แล้วแต่ครับนี้เราให้